เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี จับงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวกว่า 1 เมตร ที่ขึ้นไปนอนพันบนตัวโครงเหล็กโดมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลลพบุรี หลังจับได้ก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติท่ามกลางความลุ้นระทึกของคณะครูโรงเรียนอนุบาลลพบุรีครับ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับแจ้งจากคณะครูโรงเรียนอนุบาลลพบุรี มีงูเหลือมขนาดใหญ่นอนอยู่บริเวณโดมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลลพบุรี หลังจากที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับแจ้ง จึงได้รายงานนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งทางนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ไปดำเนินการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้หวั่นเป็นอันตรายแก่นักเรียนและคณะครู ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีไปถึง พบงูเหลือมขนาดยาวกว่า 1 เมตร พันตัวอยู่บนเหล็กโครงสร้างของโดมอเนกประสงค์ภายในโรงเรียนอนุบาลลพบุรี ที่สูงจากพื้นดินกว่า 10 เมตร เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีต้องใช้บันไดปีนขึ้นไป และใช้ไม้ยาวตอนให้งูเหลือมเลื้อยลงมาต่ำกว่าเดิม เนื่องจากท่อนเหล็กสำหรับจับงูมีความยาวไม่พอ โดยในขณะที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีกำลังทำงานอยู่ มีคณะครูของโรงเรียนอนุบาลลพบุรีที่ไม่มีชั่วโมงสอนต่างมาอยู่ดู และลุ้นระทึกกับการทำงานของเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากที่ตอนงูเหลือมอยู่พักใหญ่ จนงูเหลือมไม่มีที่ให้ไป และตกลงมาบนพื้นเอง เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีจึงเข้าไปจับงูเหลือมที่หัวและหางเอาไว้ ก่อนที่ยื่นงูให้คณะครูที่ยืนดูอยู่อย่างลุ้นระทึก ได้เห็นว่าสามารถจับงูเหลือมดังกล่าวไว้ได้แล้ว ก่อนที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จับงูเหลือมตัวใหญ่ ใส่กระสอบปุ๋ยเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายจากงูเหลือมตัวดังกล่าวแต่อย่างใดครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา สำหรับวันนี้ผมเกียรติเด็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ